วันนี้นะครับเราจะมารีวิวแอป Darkroom กันนะครับ WebSpider วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับแอป Darkroom กันนะครับ ซึ่งแอป Darkroom นี่ก็คือแอปที่คล้ายๆกับ Lightroom นั่นเองนะครับก็คือผู้พัฒนาเขาก็ตั้งชื่อตรงข้ามกันครับ Lightroom กับ Darkroom นะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับใช้งานฟรีนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ออปชันเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องจ่าย in-app purchase ไปนะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นรายเดือนรายปีเป็น plan ของเขานะครับ อ่าเราก็มาเริ่มกันก่อนนะครับ ก็คือว่าผมใช้งานทำอะไรบ้างครับสำหรับแอปนี้ แอปนี้นะครับผมใช้งานสำหรับการแต่งรูปไม่จะเป็นพวก RAW JPEG นะครับ อ่าผมมีรูปโชว์ให้ดูนะครับ เป็นรูปตัวอย่างนะฮะรูปนี้ผมถ่ายมาเป็นตัวอย่างครับเป็นรูปนี้กับรูปนี้นะครับ นี่อันนี้คือก่อน อันนี้คือหลังนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับมีเฉพาะใน App Store เท่านั้นก็คือมีแค่ใน iPad แล้วก็ใน iPhone เท่านั้นนะครับ ประสบการณ์การใช้งานนะครับ ประสบการณ์การใช้งานเป็นยังไงบ้าง ก็คือก็ใช้งานง่ายนะใช้งานได้เหมือน Lightroom เลยนะครับ ก็คือเลื่อนไปเลื่อนมานะ มีแถบเครื่องมือต่างๆนะข้อมูลก็คล้ายๆกันนะครับอาจจะมีแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อเจอมาก็คือการปรับ temp นะครับ ซึ่งปกติมันจะปรับขึ้นปรับลง มันสลับกันเล็กน้อยนะครับ ทั้ง temp ทั้ง tint นะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับมีฟิลเตอร์ให้เราใช้เยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะใช้ฟิลเตอร์เยอะๆของเขานะครับ ก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขานะเขามีให้ให้ลองฟรีประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับสามารถแต่งสีเกรดสีวิดีโอก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะเพราะผมไม่มีตังค์ไปซื้อ แล้วก็ใช้งานฟรีด้วยนะครับที่สำคัญ ถ้าคนที่ใช้แบบใช้แต่งรูปธรรมดานะครับ ก็ผมก็รู้สึกว่ามันก็ครบเครื่องแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจ่ายตังค์สำหรับการใช้งานแอป Lightroom นะครับ ซึ่งถ้าผมจะผมจะรีวิวละเอียดนะครับสอนใช้งานไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำนะครับ ถ้ามีคนสนใจ แต่ถ้าไม่มีก็ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ